ค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอขอบพระคุณท่านเจ้าของลายมือที่ให้ลายมือมาเป็นวิทยาทานนะคะ ขอให้ท่านคิดสิ่งใดได้สมความปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง และมั่งคั่งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ มาเริ่มจากด้านซ้ายมือเลยนะคะ ลักษณะเส้น ชีวิตนะคะ ลักษณะเส้นชีวิต ยาวมาถึงตรงส้นมือนะคะ ก็ชีวิตก็มีปัญหาอุปสรรคบ้าง เพราะเป็นเส้นช่วงที่ตัดนะคะ และก็มีเส้น สมองค่ะ เส้นสมองก็มาถึงเนินจันทร์ ก็เป็นคนที่จินตนาการสูง และก็มี เส้น ใจค่ะ เส้นใจนี้ก็ ตกล่องก็แสดงว่า ใช้เงินเปลืองเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแยกไปเนินพฤหัสก็เป็นคนที่ มีศีลธรรม เป็นคนใจดี แล้วก็เกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ก็เป็นคนที่รับผิดชอบ แล้วก็มีเส้นเสาค่ะ ขึ้นมา แสดงว่า มีเงินมีทองใช้นะคะ มีเส้นอุปถัมภ์ค่ะ อุปถัมภ์ มีเส้นอุปถัมภ์ แล้วก็มี เส้นตรงนี้นะคะ เป็นเส้นแท้งนะคะ เส้นแท้ง แล้วก็มีเส้น วาสนาค่ะ ขึ้นบนเส้น ชีวิต ก็ดิ้นรนด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มาตรงนี้ แยกมีกากบาท แล้วก็แยกมาเป็นเส้นเสา ก็แสดงว่าเป็นบุคคลที่มีสัมผัส มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ แล้วก็ช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัย อันนี้เส้น เส้นพุธค่ะ เส้นพุธมานี่ แล้วก็ เส้นอาทิตย์ มีหลักค้ำยัน แปลว่ามีเงินทองไหลมาหลายทาง แต่ว่าใช้ มันตกล่องนะคะ ได้มาก็ใช้เยอะ ได้มากก็ใช้มากนะคะ เกี่ยวกับ ด้านขวามือ มาทางด้านขวามือบ้างนะคะ บุคคลท่านนี้ คำพูดค่ะ คือนิ้วก้อยจะสั้นเกี่ยวกับลักษณะการพูดจาเนาะ แล้วก็ เส้น ชีวิตมาถึงเนินเนปจูน ยาวค่ะ ชีวิตยืนยาว แล้วก็มี เส้นหลักทรัพย์ เส้นหลักทรัพย์ เส้นที่ดิน นะคะ เส้นหลักทรัพย์ เป็นคนที่มีหลักทรัพย์นะคะ ในบั้นปลายชีวิต แล้วก็มีเส้น สมองมาถึงเนินจันทร์ แล้วก็แยกออกมาตรงนี้นะคะ เป็นคนที่จินตนาการเพ้อฝัน เป็นคนที่ช่างคิดช่างฝันนะคะ แล้วก็มีเส้นกากบาท ตรงนี้ก็ในระหว่าง เส้นใจกับเส้นสมองค่ะ เส้นใจก็ตกล่องก็เป็นคนที่ใช้เงินมือเติบ แล้วก็เป็นตัว M ลักษณะ Lucky M Lucky M ก็มีเงินมีทองใช้นะคะ จับเงินล้านได้ แล้วก็มีเสายันค้ำนะคะ เสายันค้ำ เสา การเงินค่ะ การเงิน ค้ำอย่างนี้ แล้วก็มี เส้นตัว V Victory นะคะ แล้วก็เส้นเสา ก็ขึ้นมา ลักษณะนี้ ก็แสดงว่า มีหลัก มีฐานนะคะ แล้วก็มีเงินมีทอง แล้วก็มีหนี้สินเช่นกัน เส้นตรงนี้นะคะ เส้นตรงนี้เส้นหนี้สิน และก็มีเส้น อุปถัมภ์ค่ะ คนอุปถัมภ์ แล้วตรงนี้ก็เป็น เนิน เป็นเส้น เดินทางนะคะ เดินทาง เดี๋ยวอาจารย์ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ตรงนี้ มาด้านซ้ายมือเนี่ย เป็นดาวที่เนิน ที่ราบค่ะ ราบอังคาร ดาวที่ราบอังคารก็เป็นคนที่ ลำบาก ทำงานด้วยความดิ้นรนความลำบากนะคะ แล้วก็มีที่บอกว่ามีการแท้งนะ ลูกแท้งไป มีเส้นราบค่ะตรงนี้ เส้นราบ มีโชคมีลาภนะ ลอง ถ้าเป็นคนเสี่ยงดวง ลองเสี่ยงดวงดูนะคะ ว่ามีโชคมีลาภอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นเส้นหลักทรัพย์ บั้นปลายชีวิตก็ได้อยู่กับลูกกับหลาน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตรงนี้มีเส้นตัดนะ ระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องอุบัติเหตุในการเดินทางน้ำนะคะ เพราะมีเส้นตัดอยู่ ก็ระวังโรค ประจำตัวนะคะ ที่เป็นโรคประจำตัว เช่น โรคเกี่ยวกับ กระเพาะปัสสาวะ เบาหวานอะไรพวกนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเกาะนะ เป็นเกาะ นี่ค่ะ มันเป็นเกาะยาว ทำให้ดูเป็นเกาะยาวตรงนี้ค่ะ ทำให้เหมือนอยู่ใน เหมือนเราอยู่ในความทุกข์ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เส้นอุปถัมภ์ก็มี เส้นตัดขวาง แล้วก็มีเส้น อุปสรรค ค่ะสรุปลายมือท่านนี้ในบั้นปลายชีวิตก็ได้มีความสุขอยู่กับลูกกับหลาน มีหลักทรัพย์มั่นคง มีที่ดินมีบ้านช่องเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีลูกที่ดีที่ได้อยู่กับลูก แต่ให้ระวังรักษาสุขภาพของตัวเอง เพราะเป็นโรคประจำตัวอยู่ เพราะเส้นเกาะยาว เส้นเกาะที่อาจารย์วงไว้ให้ดูที่สีเหลืองนะคะ เกี่ยวกับ โรค เบาหวาน ไขมันความดันอะไรพวกนี้ต้องดูแลรักษาตัวเอง สำหรับวันนี้อาจารย์ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ